ก่อนชมคลิปนะคะ ก็ช่วยรบกวนกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ก็เราจะมาย้อนเวลารีวิวค่ะ เอาเกมเก่ามาเล่าใหม่ให้ฟังกันนะคะ ก็สำหรับตอนที่ เจ็ด นะคะ มือกรรไกรไล่ไม่มีหยุด Clock Tower First Fear PS1 หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ค่ะ สำหรับเกม Clock Tower นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่เปิดประวัติศาสตร์เกมผี คือเกมแนวแบบสยองขวัญอะไรแบบนี้ เรียกว่าเป็นลำดับต้นๆเลยนะคะ เป็นเกมผลงานของค่าย Human ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยเราไม่เห็นค่ายนี้แล้วค่ะ ตัวเกมในภาค First Fear เนี่ยก็จะเป็นการนำภาคแรกเนี่ยมาตีความใหม่จาก Clock Tower นะคะที่วางขายบนเครื่อง Super Famicom พอมันได้รับความนิยมเนี่ยก็เลยกลายเป็น First Fear ในเจนต่อมานั่นก็คือ PlayStation ค่ะ แล้วก็ Windows บนคอมพิวเตอร์นะคะ ก็จะเน้นไปที่ความเป็นเรื่องราวของตัวเอกเจนนิเฟอร์ที่มีแบบฆาตกรมือกรรไกรมาตามไล่ล่านะคะ โดยเนื้อหาของเกมค่ะ ก็ จะคล้ายกับภาพยนตร์เรื่อง Phenomena ในหลาย ๆ จังหวะก็ทำให้ผู้เล่นในยุคนั้นน่ะเหมือนได้เข้าไปอยู่ในเรื่องราวของการที่แบบถูกฆาตกรไล่ล่าแบบจริงจังค่ะ ระบบการเล่นของเกมสามารถทำได้ดีมาก ๆ ค่ะ คือมันเป็น adventure ที่มีรูปแบบแบบ point and click คือมีลูกศรแล้วก็ให้เราเลือกกดไปยังเป้าหมายที่ต้องการกระทำ ในสมัยก่อนระบบนี้เนี่ยก็จะเป็นที่นิยมมาก ๆ ในช่วงปลาย แปดสิบ ถึงต้น เก้าสิบ ค่ะ ก็จะมีเกมหลาย ๆ แนวที่เป็นระบบการเล่นออกมาให้บนเล่นบนเครื่องคอมนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นเครื่องคอมเป็นหลัก และเกมนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้นค่ะ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยระบบการเล่นแบบนี้มันไม่เป็นที่นิยมแล้ว ก็เลยไม่มีเกมแนวที่เป็น click and point อะไร point and click click and point point and click เนี่ยออกมาอีกนะคะ เราก็จะไม่ค่อยเห็นแล้วนั่นเอง จุดเด่นของเกมค่ะ บรรยากาศแล้วก็เสียงประกอบในเกมค่ะ คือเขาทำออกมาได้อย่างกดดันมากๆอ่ะ การเล่นด้วยรูปแบบ point and click อ่ะ คือกดอ่ะ ผู้เล่นเนี่ยจะต้องรอจนกว่าแบบผลที่ได้มันจะเป็นอย่างไรอะค่ะ ก็คือมันทำให้เรากดดันด้วยอะจากการที่คลิกกดเนี่ยนะคะ แล้วระบบสุ่มเหตุการณ์ที่ใส่เข้ามาด้วยค่ะทำให้ผู้เล่นเนี่ยต้องชั่งใจในระหว่างที่กำลังจะกดลงไปด้วย หรือเราจะไม่กดดี แถมปรากฏ การปรากฏตัวของเจ้ามือกรรไกรเนี่ยมันก็ตื่นเต้นเหลือเกินค่ะ ทั้งหมดนั้นเนี่ยมันหลอมเป็นเกมระทึกขวัญที่เรียกได้ว่าใครในสมัยนั้นเล่นน่ะก็จะมีความประทับใจมากค่ะ แล้วมันก็ยังน่ากลัวอีกอ่ะ แม้ว่าเราจะกลับมาเล่นใหม่ในตอนเนี้ย ถึงแม้ว่ากราฟิกอ่ะมันจะเป็นระดับ เพย์หนึ่งอ่ะอาจจะมีเหลี่ยมๆอะไรไปบ้าง แต่ระบบการเล่นเนี่ย มันค่อนข้างช้าเมื่อเทียบกับเกมในปัจจุบันเนาะ แต่มันความน่ากลัวไง เออ มันบรรยากาศ มันก็ยังดีมากค่ะในการเล่น คือมันดีมากพอที่จะทำให้เราเล่นไปแล้วก็หลอนไปได้อะค่ะ จุดเด่นอีกอย่างนะคะ ที่ทำให้เกมนี้ตราตรึงก็คือตัวฆาตกรมือกรรไกรนะคะ คือตัวละครตัวนี้ มันมันดูน่ากลัวแบบ มันดูน่ากลัวแบบไร้เหตุผลเลยอะคือมันชอบโผล่มาแบบตอนไหนก็ไม่รู้ที่เราเห็น คืออยู่ดีแบบจะโผล่ในกล่องก็โผล่ แล้วทุกครั้งที่ปรากฏตัวมันจะกดดันมากๆค่ะ เพราะว่าโอกาสพลาดมันก็คือตายแล้วก็ game over เลยอะ มันทำให้มือกรรไกรเนี่ยกลายเป็นตัวละครที่หลายคนเนี่ยประทับใจมากกว่าตัวเอกอีกนะคะ คือเรียกได้ว่าถ้าพูดถึง Clock Tower เนี่ย คือคำต่อมาทุกคนก็จะนึกถึงเจ้ามือกรรไกรเนี่ยค่ะ ฉากจบของเกมมันก็มีหลายแบบที่ทำให้ผู้เล่นแบบสามารถเล่นเล่นซ้ำไปได้เรื่อยๆอีก ด้วยการสุ่มเหตุการณ์อีก แล้วก็ฉากจบอีกที่มันมีเยอะมากค่ะ มันก็จะเกิดจากการกระทำของผู้เล่นในเกมกับการสุ่มเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นด้วย ก็เลยทำให้การคำนวณในการเล่นให้เกิดฉากจบแบบไหนเนี่ย มันอาจจะทำได้ค่อนข้างยากระดับหนึ่ง แต่ว่ามันน่าเสียดายนะคะ ที่เกมนี้เนี่ยมันถูกหยุดพัฒนาไปนะคะใน Clock Tower ภาค สาม ค่ะ ซึ่งมันคือแบบเขาอุตส่าห์แบบว่าอัพเรื่องราวมาอย่างดี แต่พอภาค สาม เนี่ยมันก็คือกลายไปเลยเถิดจนทำให้ซีรีส์เนี้ยค่ะ มันก็เลยโดนพับลงไปเลยอย่างน่าเสียดายไปเลยนะคะ ไว้ตอนหน้าเนี่ยก็ก็จะมาพูดถึง Clock Tower ภาค สาม ว่าทำไมเนี่ยมันถึงพังพินาศนั่นเองค่ะ โดยรวมนะก็หลอดให้ เจ็ด เต็ม สิบ นะ บรรยากาศดีแล้วก็แบบมือกรรไกรมันคือฆาตกรเจ้ามือกรรไกรเนี่ยมันก็หลอนพอสมควร คือมัน น่ากลัวมากๆค่ะในยุคนั้น แล้วก็ตอนก่อนเรากลับมาเล่นก็ยังกลัวมันอยู่ค่ะ <laughs> โดยรวมโดยรวม เจ็ด เต็ม สิบ นะคะ ก็คือชอบนะ ยังกลับมาเล่นแล้วยังรู้สึกมีความน่ากลัวอยู่นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เกาลัดก็ขอ จบแต่เพียงเท่านี้ละกัน แล้วครั้งหน้าจะเอาอะไรมาเมาให้ฟังอีก ก็อย่าลืมติดตามกัน อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้ไปละ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ